สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ วันนี้ในที่สุดบันไดนะครับ บันไดโครงสร้างเหล็กก็ โครงสร้างนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะครับ อันนี้เป็น step ที่หนึ่งนะ มีไฟเส้นตรงนี้นะ ป๊าบไปนู่นเลยนะครับ ข้างในบ่อนี่ก็เป็นบ่อสวนหย่อมนะ ก็มีไฟเส้นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น stage ที่ยกสูงขึ้นประมาณเอ่อสิบห้าเซนนะ ยังไม่เสร็จนะ ก็จะมีไฟเส้นวิ่งเหมือนกันนะ วิ่งปึ๊บ วิ่งปึ๊บ งั้นเวลาเดินมาตรงนี้นะ ก็จะเห็นไฟเส้นตรงนี้นะ ข้างบนเพดานเนี่ยเป็นหัวฝ้าชนิดพิเศษนะ เป็นลายฟองน้ำนะ ตกแต่งสวยงามมากนะครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นไฟสาดลงมานะ ไฟสาดลงมาจากข้างบน อ่ะ มาดูโครงสร้างบันไดเราก่อนนะ ในที่สุดบันไดเราก็เสร็จสมบูรณ์นะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นโครงข้างในหลอกเฉยๆนะ จริงๆ ตรงนี้จะถูกปิดหมดนะ หลอกเฉยๆนะ ตรงนี้จะถูกปิดหมด แล้วก็เดี๋ยวจะมีมือจับนะ เอาแบบสวยๆเลยนะ ทุกขั้นนี่ก็จะมีที่ใต้จมูกนะ ก็จะมีไฟเส้นเหมือนกันนี่ แต่ฝั่งข้างในเนี่ยเดี๋ยวดีไซน์เป็นผนังตกแต่งนะ เป็นไฟเส้นอะไรเยอะแยะหมดเลยสวย นะครับ เป็นสไตล์จีนๆนะ ผมไม่ได้ออกแบบเองนะ คือมีแบบมาแล้วผมมาแกะทำตามแบบนะ อ่า อันนี้ก็ปรากฏว่าเราลองเดินดูนะ ปึ๊บ อ่า ดีนะครับ แต่ตอนขาลงเหมือนจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องคิดหาวิธีแก้ปัญหามาให้มันสั่นนะครับ แต่ผิว finishing ตรงนี้นะ ผิว finishing ตรงนี้นะ ก็ เจ้าของบอกจะเอาเป็นหินแกรนิตหรือหินหินแกรนิตอะไรนะ เนี่ยนะครับ เอามาปิด อันนี้ก็โอเค ได้ละ เพราะว่าเราได้ขนาดที่แน่นอนละนะว่าเท่านี้นะ แต่ผมเผื่อไว้ให้ เผื่อไว้ให้ข้างละสามเซนเอ้ย ใช่ใช่สามเซนนะ ก็จะได้ เอ่อ ปูรถลงมาตรงนี้ได้นะครับ ปูรถลงมาได้นะ แล้วก็ถ้าอยากจะใส่ไฟเส้นนะ ก็ข้างๆก็ใส่ได้แต่ไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราปิดหมดนะครับ ปิดหมดไม่เห็นเลยนะครับ ก็จะไม่เห็นเป็นรูปบันไดนี้เลยนะครับ แต่เห็นเป็นแค่ ตรงนี้อย่างเดียวนะ แต่ที่สวยงามคือเวลามองมานี่จะเห็นเป็นไฟเส้นนี่นะครับ แล้วก็ไฟเส้นกรอบใน นะ ไฟเส้นกรอบนอกใช่ไหม แล้วไฟเส้น step ที่สองนะ ก็จะมีอีกนะ เดินมาปุ๊บ ตรงนี้จะเป็น เห็นเขาบอกเจ้าของเขาอยากจะได้หินอ่อนนะ หินแกรนิตนะ แล้วตรงนี้มองปุ๊บก็จะเห็นไฟเส้นไปเรื่อย ทุกขั้นเลยนะครับ ไปเรื่อยจนถึงนู่นเลยนะครับ ถึงข้างบน เนี่ย อันนี้คือบันไดที่ ได้รับโจทย์มานะ เป็นรูปภาพ แล้วก็ dimension ก็ หรือโครงสร้างภายในเนี่ย เขาบอกไปคิดเอาเอง <laughs> บอกให้ได้ตามรูปแล้วกันนะครับอ่ะโอเค ในที่สุดพวกเราก็ทำ mission เอ่อ impossible นะ impossible mission นะ mission in impossible impossible นะ เสร็จเสร็จไปหนึ่งงานละนะ อันนี้ผมก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะออกมาหน้าตายังไงเนาะนะครับ เพราะว่าเราก็ดีไซน์ ตามหน้างานเลยนะครับไม่ไม่ได้มีแบบอะไรให้เราแต่มีแต่รูปให้เหมือนรูปแล้วกันนะอ่ะก็เสร็จสรรพก็ได้ประมาณนี้นะครับท่านใดที่มีคำถามนะครับ มีความเห็นมีคอมเมนต์ก็ ใส่ไว้ใต้คลิปได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็ให้ดูนะว่าเวลา สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเส้นเลยสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวตามไปเรื่อยๆนะก็จะได้เห็นว่ามันออกมาหน้าตายังไง คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ